สวัสดีครับท่านผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับคนเล่นรถเก่าวันนี้มาชี้เป้ารถ Toyota Vios ปี ศูนย์สาม สภาพสีเงาเงากันเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีแดงเครื่องดีเกียร์ดี เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เล่นรถเก่าต้องเกียร์ธรรมดา ถ้าไม่อยากมีปัญหาเรื่องเกียร์ สภาพภายในก็สวยๆเลยนะครับ แผงประตูสวยๆ เบาะคู่หน้า เป็นทรงซิ่งนะครับ สภาพสวยมาก เบาะหลังไม่มีการฉีกขาดพวงมาลัยซิ่งซิ่งกันเลยนะครับ ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผมบอกไว้ราคานี้ถูกกว่าหน้าเต็นท์รถปี ศูนย์สาม เขาขายกันอยู่ที่ราคาประมาณแสนหนึ่งหรือว่าแสนต้นๆนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดกันเลยนะครับ รถไม่มีปัญหา ไม่น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล วิ่งทางไกลสบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ